สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง สิมาสำรวจสวนจักหน่อยหนึ่ง มันเริ่มนั่นละพี่น้อง มันเริ่มซัดละ แต่ว่าตรงนี้มันดินบ่ค่อยนั่นแม่น้อยว่า ดินขอบสระ ปลูกปีกายก็จิ๋วจิ๋ว ต้นน้อยๆ พอปีนี้ก็ยังใหญ่อยู่ ก็ยังแบบนั่นอยู่ ปีกายนึกว่ามันสิบ่นั่นนะคะ ว่าสิบ่รอด พอฝนตกมาก็ โอ้ ไคแหน่จักหน่อยหนึ่ง อันเขียวแฮงก็สิแม่นหญ้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ตัดออกไปแล้วก็เขียว ตัดออกไปแล้วก็เขียว บ้านอื่นเขาเจ้านี่ โอ้ย หาหญ้าให้งัวคักเด้พี่น้อง พอบ้านเฮาหญ้าหลายโพด แบบสูงเลยค่ะ แบบสูงเลย โอ้ย บ่แม่นบักเขียบแม่น้อยสุกแล้วบ่ บ่ได้ลงมาพี่น้อง สุกแล้วบ่บักเขียบ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ได้กินละ บักเขียบใหญ่ บ่แม่นเฝ้า เฝ้าไปเฝ้ามา บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ลืมมาเอาซะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ คืองามคักแท้เนาะหญ้า งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ฝนก็แบบนั่นแน่ล่ะพี่น้อง อาทิตย์ก่อนนี่ โอ้ย ตกหนักแฮง ถ้าแม่นว่าแต่ก่อนนี่ก็สิเป็นกังวลใจเนาะพี่น้องเนาะ ย้านลาวหึม เพราะว่าลาวต้นน้อย พอมาปีนี้ก็สบายใจล่ะ มันต้นบักฮุ่ง ปีที่แล้วเนาะพี่น้อง แม่น้อยน่ะมีความฝันว่า แม่น้อยมักกินส้มตำเนาะ <clears throat> แม่น้อยก็เอาไอ้กล้าบักฮุ่งเนาะ แม่น้อยปลูกสลับกันไปยาวจนสุดพุ้นเด้ แต่แม่น้อยน่ะก็บ่รู้คือกันเนาะ พอปลูกไปแล้วบัดนี้ มันเป็นบักฮุ่งผู้เนาะ มันบ่เป็นตัวเมีย ออกดอกมาเป็นดอกเบิดทุกต้น ก็เลยเป็นตัวเมียบ่จักต้น บัดนี้มันก็คล้ายๆกับว่าดินมันบ่เหมาะสำหรับการที่จะปลูกของกินน่ะ แต่ว่าแรกๆเลยอะ ที่แม่น้อยปลูกสลับกันเนาะ ที่มันคลิปเก่าๆที่แม่น้อยเคยลงแรกๆอะ แม่น้อยปลูกไอ้นั่นเด้ ได้ผล ปลูกข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวผสมข้าวก่ำนะพี่น้อง แบบหวานเลย ปลูกสุดห้วยเลย แบบต้นไม้ป่าแม่น้อยก็ยังน้อยๆอยู่เนาะ แม่น้อยสิย่างลงไปอยู่บ่ ลาวคือยาวแท้หญ้า มันคือเขียวอร่ามงามตาแท้ ย่างลงไปนี่ โอ้ย ว่ามันอันย่างเข้าอยู่ในดงป่าอเมซอนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บักยาวเด้พี่น้องนี่ยาวล่ะ <laughs> ที่แม่น้อยลงมาอาทิตย์ก่อนนี่มันบ่ยาวปานนี้เด้ เบิ่งความเขียวพี่น้องเอ้ย มันยิ่งฝนตกพี่น้อง ยิ่งฝนตกนี่แบบ โอ้ย ความเขียวบ่ต้องเว้าถึง <laughs> มันมีเห็ดให้กินบ่ เขาว่ามันสิมีเห็ดละโงก บัดนี้ปลูกข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกข้าวโพดของแม่น้อยนี่ใส่แต่ขี้งัว บ่ได้ใส่ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้อิหยังเด้พี่น้อง แต่ว่าได้ผล 100 เปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นได้กินใบงวดแรกแม่น้อยก็ปลูกอีกก็ได้กิน แต่ว่าบัดนี้ต้นไม้แม่น้อยใหญ่ มันก็เลยปลูกอย่างอื่นบ่ได้ ตอนมันน้อยๆนะ แม่น้อยก็ปลูกบักถั่วบักแตงอิหยังซี้นะ สลับไปเรื่อยเสย โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้อง กล้วยเกยก็ได้กินเด้พี่น้อง แต่ก่อนแม่น้อยทำงาน แม่น้อยเอาไปขายอยู่ที่ทำงานเด้ เอาไปขายแบบราคาอนุบาลนะ ราคาแบบถูกๆนะ <laughs> แต่ว่าพอตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นกล้วยต้นหยังมันก็สิแบบว่า มันสู้ไม้บ่ได้นะคะ ตอนนี้สิสู้กันกับต้นไม้ได้ก็สิแม่นหญ้าเนเปียเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าเนเปีย เนี่ย กับตัวทางมันนี่ หญ้ามันก็ยังนั่นอยู่ เพราะว่าแดดมันเข้าไปถึง แดดมันเข้าถึงอยู่ มันก็สิงามอยู่นะคะ แต่ว่าตอนน้อยๆ อะ ตอนน้อยๆ ตอนที่เฮาปลูกใหม่ๆ น่ะพี่น้อง เฮาก็เอาไอ้นั่นปู เอาฟางปูนะคะ แต่ว่าบ่ได้ปูตรงถนน เอาฟางปูซะ ปูในตรงที่เฮาลงต้นไม้อะ เอาฟางคลุมอะ เพราะว่าแม่น้อยหดน้ำนำตอนแรกๆ อะ เฮ้ย เขียวคักเขียวแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นกล้วยกำลังออก แตกไปเบิดซุอย่างอยู่พี่น้อง โอเค โอเค บ่ได้ลงมาหา เนี่ย ที่ว่าเฮาปลูกไอ้ต้นแคนะคะ เป็นพืชพี่เลี้ยง พืชพี่เลี้ยงนำไปก่อน พอเราอันนั้นเราก็เห็นบ่คะ เราก็สิวายของเราเองเนาะ น่ะ ส่งลูกเต้าถึงฝั่งถึงฝัน เราก็สิเริ่มชราบ่หือ ชราภาพบ่ ต้นแค ตอนแรกบอกหลานชายว่า ตัดออกให้อาแหน่ อุ้ย เบิ่งนก นก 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 พี่น้อง นก เอ้ย บัดนี้ยามนี้เราก็สินั่นตั๊วนี่ เราก็สิไปของเรา นกอยู่สวนแม่น้อยนี่สุดยอดเลย ของความหลาย เต็มเลย แต่ว่าเครือนี่ก็อวบอยู่นี่ เนี่ย เครือนี่อวบอยู่พี่น้อง อันนี้ตะเคียนทองพี่น้องเนี่ย โอ้ย คืองามแท้ต้นเนี่ย ตะเคียนทอง อันนี้ยางนานะคะ เห็นบ่ พืชพี่เลี้ยงแม่น้อย ต้นแคอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวสิเก็บไอ้ฝักแก่ลาวไปให้น้าอยู่ น้าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดโคกหนองนานะพี่น้อง แม่น้อยก็เลยว่าให้ปลูก อุ้ย นก ให้ปลูกต้นแคเนี่ยค่ะ สลับให้เป็นพืชพี่เลี้ยง ซอยกันน่ะนะคะ ก็เลยมื้อนั้นลาวเก็บไป มันฝักมันบ่ค่อยแก่ มันถืกฝนนำ ต้นกล้วยต้นนี้มันหัก แต่ว่ากล้วยมันบ่ค่อยอันนั้นแก่ปานใด เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งความงามของต้นไม้บ้านแม่น้อย อันนี้พะยอมนะคะ เนี่ย ต้นพะยอม หลายๆ ต้นก็ยังน้อยๆ อยู่เด้พี่น้อง หลายๆ ต้นก็ยังตะเปาะตะแปะอยู่ แต่ว่าพอเราได้ใหญ่แล้ว เราก็ใหญ่อยู่ เนี่ยค่ะ เบิ่งความงาม สิบ่ย่างสุดทางเลยพี่น้อง สิใส่กล้องนี่ล่ะส่องไป บ่เห็นปลายทาง หลายๆ คนถามแม่หน่อยว่า ไอ้คันนาแม่หน่อยยาวจักเมตร เกือบ 300 เมตรนะคะ ความกว้างของอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ 8 เมตรนะคะ 8 เมตร สำหรับไอ้เวลานั้นก็ลูกออกกำลังกายได้เลย อันนี้ต้นสะเดา สะเดาแซ่บแม่หน่อย หลายๆ คนถามเข้ามาในคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะ แม่หน่อยดีใจอะ เวลาแบบเฮ็ดคลิปไปแล้ว แบบมีคนเข้ามาเบิ่ง มาให้กำลังใจ มาคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เพราะว่าบางเทื่อแม่หน่อยก็บ่ฮู้สิแบบว่า อุ้ย สิเฮ็ดจั่งใด ถ่ายจั่งใด จั่งสิมีคนเบิ่งเนาะ เพราะว่าจุดประสงค์ของการเฮ็ดคลิปจั่งซี้ ก็อยากแบ่งปัน ก็อยาก คือแรกๆ อะ ที่แม่หน่อยเฮ็ดคลิปเนาะ ที่เฮ็ดคลิปก็แค่หวังว่าอยากถ่ายให้น้องเบิ่ง น้องที่อยู่กรุงเทพฯ หรือน้องบ่ได้แบบเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ ก็เลยว่าพี่หน่อย พี่หน่อยถ่ายคลิปแหน่ ทีนี้การถ่ายของแม่หน่อย แม่หน่อยก็บ่ได้เก่งเนาะ ภาพก็อาจสิบ่สวย แต่ว่า <coughs> หลังๆ มาก็มีกำลังใจอะค่ะ ว่าพี่ๆ น้องๆ เข้ามาเบิ่งแล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ แต่ว่าภาพอาจสิบ่ดีเท่าใดนะคะ ก็แม่หน่อยก็สิพยายามปรับปรุงเนาะ พยายามปรับปรุง เฮ็ดไปเรื่อยๆ อะเนาะ ก็คือส่วนมาก <coughs> ที่มาเบิ่งก็คือสิแม่นคนฮักต้นไม้คือกัน ก็ของแม่หน่อยก็มันไปถ่ายตรงอื่นบ่ทันได้เนาะช่วงนี้ เพราะว่าแม่หน่อยก็ยังเฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่ มันก็เลยไปไสบ่ได้ ก็เลยได้ถ่ายแต่หม่องเก่านี่ล่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ แม่หน่อยก็สิพยายาม นี่ต้นประดู่ป่านะคะ ต้นสูงๆ อะ เนี่ย คู่กับต้นสะเดาเนี่ยค่ะ เนี่ย ประดู่ป่า เห็นลาวขึ้นไปจั่งซี้ละชื่นใจ คิดพ้อต้นตอนลาวน้อยๆ อะพี่น้อง ต้นเท่านิ้วก้อยเนี่ย บัดนี้ลักษณะของลาวอะ คือลาวสิสูงขึ้นไป แบบบ่มีกิ่งเด้พี่น้อง พอสูงขึ้นไปอะ กะบัดนี้กิ่งเพิ่นก็โน้มลงดินนะ หลายๆ คนก็เข้าไปเบิ่งของยูทูบช่องไม้ป่าของช่องอื่นเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นลง เดี๋ยวต้นนั่นเพิ่นก็จะนั่นขึ้นนะ เพิ่นก็จะดีดตัวขึ้นพะนะ แม่นความเพิ่นว่าอีหลี เข้าไปเบิ่งในที่เพิ่นปลูกก่อนเฮาอะเนาะ เนี่ย หลายๆ คนที่กำลังสิปลูก ฟ้าวปลูกเลยค่ะ เพราะว่าปลูกประมาณเนี่ย 2 ปีก็สิประมาณนี้นะคะ อันนี้เห็นต้นนี่บ่คะ อันนี้ยางนานะคะ ปลูกสลับกันกับต้นสักค่ะ มีความกลายพันธุ์สิเป็นต้นสัก <laughs> เบิ่งพี่น้อง เบิ่งยางนา เป็นสูงขึ้น สูงขึ้นสู้กัน <laughs> สูสีกันล่ะค่ะ บ่แม่นต้นสักนะคะเนี่ย <laughs> ต้นเนี่ย ต้นเพียวลมต้นเนี่ย ปกติเพิ่นสิมีกิ่งหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นลักษณะเดียวกับต้นสักเลยบัดเนี่ย สงสัยอยู่ใกล้กันนะ <laughs> หุ่นเดียวกันเลย แบบชะลูดนะพี่น้อง แบบสูงเลย ต้นกระถินก็ใหญ่ไวขนาดพี่น้อง แตกยอดไวอะ แม่น้อยเที่ยวมาเก็บไปกินกับตำบักถั่วบักแตงเนาะ ตำบักหุ่งหมู่นั่นล่ะ ที่แม่น้อยมาถ่ายเบิ่งงวดก่อนนี่ต้นน้อยๆ เห็นบ่คะ ต้นใหญ่แล้วเด้พี่น้อง ขึ้นคราวเดียว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยุงกัดแม่น้อย นี่เด้ต้นพะยอม พะยอมต้นเดิม แต่เพิ่มเติมคือโตขึ้น มาถึงตรงนี้อะ ก็สิแปลกใจว่าเป็นหยังมันคือบ่มีหญ้า น้องชายตัด ตัดหว่างลาวมายามค่ะ ตัดแต่หม่องนี่ล่ะ หม่องอื่นลาวก็บ่ตัด หญ้ามันก็เลยบ่เกิดเลย หรือมันสิบ่เกิดเลยบ่ บ่เกิดเลยเด้พี่น้องหม่อง <laughs> สงสัยมันห่มเนาะ พอเฮาตัดไปแล้วมันก็บ่เกิด เออย่างดีเว้ยหม่องนี้ เบิ่งได้ยินเสียงรถดังคักบ่พี่น้อง บ้านแม่น้อยใกล้ถนน ยามมื้อเช้าก็สินี่ล่ะค่ะ พอเฮาบ้านใกล้ถนนมันก็จะได้ยินเสียงรถเสียงหยังเนาะ แต่ว่าพอย่างลงคันนามันก็เหมือนกับคนละบรรยากาศเลย ถ้ายามตัดหญ้าแล้วลูกก็ขี่จักรยานลงคันนาได้นะคะ ก็เป็นหม่องย่างเล่นย่างหยังได้ของครอบครัวเนาะ เอามื้อนี้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ